สวัสดีค่ะ มาติดตามการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน พยากรณ์อากาศวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน